ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งยั่วๆบักหุ่งกรอบๆครับผมมาจากฉะเชิงเทราเด้อ นี่
ตำน้อยบ่
กรอบดีคัก มื้อนี้สิตำใส่เอ่อ เส้น วุ้นเส้น โอ้ยเส้นหมี่
กินกับเส้นหมี่
ครับ ฮะ
ใส่เบิดบ่
บ่บ่เอาไว้ตำเอาไปใส่ตู้ไว้
อืม
อืม
กินบ่เบิดดอก
ครับ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกินเที่ยงพี่น้องอากาศครึ้มๆฝนตก หลังจากที่
เฮ็ดเวียกแล้ว
เฮ็ดเวียกแล้วปลูกผักปลูกอันนั้นแล้วไปหาผักมาปลูก อืม นี่เส้นหมี่แพรวาลวกแล้ว เส้นหมี่ทดแทนข้าวปุ้นครับผม ส้มตำนี่ต้องกินซุมื้อแล้วพี่น้องเพิ่มโปรตีน เพิ่มโปรตีนเพิ่มธาตุพลังงาน เนาะ มันต้องมี น้ำปลาร้า ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้ ซิมึงก็จะบาท อืมครับ ว้าวเพิ่ม อหย่างไร ลูกชิ้นปลาครับผมลักบี้ แก้เผ็ดแก้เผ็ด เป็นท็อปปิ้งเนาะ ก็ แบบ
ไปตักผักได้เด้อเถอะ
โอเวอร์โอเวอร์กับท็อปปิ้งมาสั่น ลูกชิ้น ฮะเดี๋ยวไปเก็บ ผักเอ่อ ผักขาดผักขาน้ำกัน เก็บผักขาพี่น้อง ยอดแตกไหม เก็บผักขาไปกินกับตำหุ่งยอดงามๆครับผมยอดอ่อนๆ ตอนไหนบ่ท่านเอา มีโตมาสับ บักอือ บักอือหรือบักหยังนี่แม่อือหรือบักแตง
ว่าแค่ตะลูกมันยัง
แค่ตะลุก เดี๋ยวมึงหน่วย
ว่าแค่ตะลูกกับบักเตียงซั่นเนาะ
อืม พูน ยอดแตกอ่อนๆ
ผู้เวทคือบ่มาเก็บเอาบุปกติเราสิมาเก็บเอา
บักบักเวอร์เอ้ยบักใบบักกูดพี่น้อง แค่ว่าเอามาปลูกก้นบักเขียตัวหน่อย ขึ้นงามแล้วต้นบักฮุงก็ติดแล้วพี่น้อง
เก็บไว้แล้วก็เอาใส่อีก
อืม ยังใบคือกูดวะ
อันใส่ฝุ่นใกล้มันสัญญาว่า เอาเขามาจากหน่อยนะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า พี่น้องจ๋า มากินตำบักหุ่ง ข่อยบ่ทันได้ซิมเบิ่ง
เฮ็ดหมูไว้ทอดให้ลูกมื้อแลง พี่น้อง ผู้ใดอยากได้หมูแดดเดียว ไปเฮ็ดไว้ ฝน มันบ่แดดมื้อนี้ฝนมันสิตก ข้อยก็เลย เอามาพึ่งพัดลมข้อยสิทอดให้ลูกข้อยมื้อแลง อืม อืมอืมจังได๋
มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่หน่อยแล้วมันแล้วขยันเฮ็ด หาแนวกินแลง
เฮ็ดไปทอดให้ลูก
ว่าแต่บ่ได้ซื้อเพิ่น
สวัสดีครับ หมูอยู่ในตู้ ลุงใดเอาให้ ตั้งแต่มื้อแจกข้าวหา ข้าวแม่
รอบนี้จักโล
อืม ลุงใดเอาไว้ให้ ก้อนหนึ่งฮะ แล้วไหนก็มาซอย กับตับ ตับแต่หน่อยเฮ็ดตับหวานไปแล้ว อืม ครับ ครับมีมีกระเทียมเจียวนะพี่น้อง
เฮีย
อืม อืม
โอ้
ลูกชิ้น อืม ลิ้นปลา อืม
อันจำแล้วจำเลยเด้
อีหลี
เราคนเราคนเราเป็นภูมิแพ้เรา คันเราได้จามเนี่ยจาม
อืม
จนกว่าสิเบิดฤทธิ์
ครับ อ่ามื้ออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดงานละ มื้อนี้เพิ่นสั่งของไปแล้ว โอ้ตายแล้วแม่
อืม
ตายแล้ว
มันบ่เบิดดินบ่เซาเหรอ
อืมแซ่บผักขาตัวน่ะสองต้นนี่แซ่บแซ่บ
ขมบ่
อืม อืม
แต่ว่าต้นหน้าบ้านเอา
อืม เฮ้ย ต้นอาบ้านขม
ขม
แต่ว่าหอม
เพิ่นเอิ้น
อ๋อ
ผักขาบ่ถูกน้ำ
เนาะแต่ว่าสองต้นเนี่ยแซ่บ
หอม
พัน อืม บริกินดีอ่ะ
แล้วจาม นี่ละ คนถึงว่าคนเป็นภูมิแพ้มัน
แดดแล้วแม่ จากไปลูกฟาดจุกของนะ
จักแดดอยู่ไส มีเครื่องห่อนี่บ่แม่นน้อยๆเด้เนาะพ่อเนาะ
อืม มากินอิ่มหมดแล้ว
ทำแล้วหน่อยอยู่
ฮะ
ข้อยจับบักอัน นั่นอยู่ไสซั่น ผักบุ้งอยู่ไสซั่น
อืม ผักบุ้ง
งามงามลืมคิดพ้อว่าเจ้าของไปตลาดมื้อเช้านี่ บ่ได้เอาซ้ำ
ก็นั่น ยาง ข้างยางหลาย
บ่ได้หยัง
บ่ได้หยังหรอก
ได้แต่สุดลูกอะเนาะ
ได้บางหน้าถุงหนึ่ง
อืม
กับ ใบต้นมะกรูด ความหมายเพิ่นว่าจะไปหา ผักผลไม้มาปลูก
แต่แต่บักกูด
แม่
จ๋า
เจ้า เจ้าอยากได้ที่มันเป็นพุ่มบ่
อืม
บักม่วงหาวมะนาวโห่น่ะ
เราจะไปเอาไส
เขาเจ้ามีเบี้ยอยู่
เด้อ
อืม
ขายบ่
อืม
อุ้ยคือได้น้อยแท้นี่
มะม่วงที่เขาเจ้าปลูกเนี่ย
กินบ่ทันได้อิ่มอยู่สิเบิดล่ะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วพุ่มงามพร้อมเด้อ มันบ่ค่อย มันบ่ค่อยนั่นวะ เวลามันสุกแล้วมันบ่ค่อยเป็นต้นเบี้ยมันแหม
หล่นลงบ่มีเบี้ยติ
อืม คือจั่งตากบคือกันตากบบ่มีนะ
บ่มีมันหั้งขึ้นไปทั่วอื้อหือ
เจ้าว่า ฮาก
ฮาก
อืม บ่แม่นลูกมันเดะแม่
ฮากมัน มันแทงขึ้นไหม
อืม เขาเจ้าตาสาทำตากบมึงก็ไปซื้อเนาะ เอาอะ เจ้าก็ไปหามาขุนมาปลูกเด้อถ้าขึ้นใหญ่ส่ำข้อยเนาะ ต้นของข้อยนี่ขึ้นใหญ่พุ่มงามพร้อม
สุนมันไว้ อืม
แพรวาบอกแต่หน่อยตัดปลายมันมันยังบ่สูง
อืมมันเป็นพุ่ม
แต่ว่า แต่หน่อยเพื่อ มันก็โง่กลับแล้วแม่เห็นบ่เพราะมันขึ้นสูงแล้วมันก็โง่กลับ
ย่าว่า ย่าบอกตัดตั้งแต่มันน้อยๆมันสิเป็นพุ่ม
เห็นบ่นั่น อันนั้นกล้วยหั่น
อันนี้ควายหันนี่นะมันจะเป็นพุ่มดิน
<laughs> พุ่มงาม แต่หน่อยเดี๋ยวมันใบบังลมแหมเห็นบ่ต้นเนี่ยบังลมได้เลยนะแม่ฮะ ตกไฟห้างเนาะ
ถ้าต้นต้นแคมันก็สูงเกี่ยวเดียวเห็นบ่
อืม
มันต้องให้มันเป็นพุ่มย่าว่า
เวลาลมมาก ลดแรงปะทะของลมนะ
อันนี้บ่ฟังคำแม่ มีแต่ว่าอยากให้มันสูงอยากให้มันสูง แม่ว่าให้มันเป็นพุ่มจั่งดี ข้อยอยากให้มันสูงแม่ข้อยอยากให้มันสูงซั้นสูงเป็นได้เห็นเกี่ยวเดียวเลยต้นบักอันนั้น
ต้นดอกแคเดียว
อืม บ่มีฮอดพุ่ม
แค่แบบนั้นนะ
แม่น มันมันบ่เป็นร่มญ้อนหรอก
โอ้ยยาม ยามออก ยามออกนี่เว้ยขี้คร้านกิน บ่ค่อยอยากความ ไม่ใช่เขาเจ้ามาเอา มาแม่ฮะ เดี๋ยวมา อืม บอกให้ตำได้หลาย บอกมันก่อน บอกมาจากสวน ป้าเด้อ ป่าของเศร้า สวนบักหุ่งสวนทุเรียน สวนเงาะอืม
เพิ่นก็สิปลูกหลายเนาะ
อืมหือ เพิ่นขุดออกปลูกทุเรียนแล้ว แต่ก่อนเพิ่นปลูกบักหุ่ง
อืมข้อยเสียดายพันธุ์มันเนาะเป็นตาอยาก
แต่ก่อนเพิ่นปลูกบักมี่
ขอพันธุ์เพิ่นเนาะมันกรอบดีไหม
อืมเขาเจ้าปลูกขายเนาะแม่ เอ้อ เอ้าผมบ่ได้ปลูกกินเด้
อืม
ปลูกนำ เอ้านำ ไร่เขาเจ้าแหมมันเป็นไร่เด้ ก็มีหมดล่ะปลูกอ้อยปลูกหยัง แต่ว่าเพิ่นลงทุเรียนมั้ง พอมันหมดฤดูกาลแล้วก็ อันนั้นเด้พอมันแก่แหม บักหุ่งมันได้มันบ่แม่นปลูกได้ทั้งอันนั้นเด้ ตลอดชีวิตเด้บักหุ่ง พอมันแก่หมดงวดเพิ่นก็ตัดถิ้มตัดถิ้มไถกลบเด้
อืม
บ่แม่นคือจั่งต้นบ้านเราถิ้มไว้ให้มันนั่นเด้ ให้มันตายเองเด้บ่แม่น พอหมดอันนั้นเปียงอันนั้นเขาเจ้าเขาเจ้าก็ไถกลบตัดถิ้ม
เบิดว่ามันได้รอบมันจั่งซี้บ่
เออเขาเจ้าก็มีว่าจักปีจักปีแหม
อืม
เพราะเขาเจ้าปลูกขายเนาะ
อืม
อุ๊ยแซ่บ อืม
แซ่บคัก
อืม หมูยอ หมูยอเอาไปให้ลูกอะไปล้าง เจ้ามาใส่เฮ็ดหยังครับ ฮะแม่ อืมหมูยอแหม ลูกมากินอุ้ย ครับ กินบ่ทันเมียเลย ไปจับคาบเดียวกลับมาเศษบักหุ่งบ่มีจักตอนเลย อื่นตำไหม โอ้ยอื่นจักหน่อยไปเฮ็ดงาน อื้อหือแซ่บ อืม
แซ่บเนาะเฒ่า
อืม ลูกชิ้นนะ
เกลี้ยง
เสียดายเอ้าบ่เอาไปให้ลูกหรอก ซื้อไม่ให้ ลูกชิ้นมันต้องทอด ลูกชิ้นปลาจั่งซี้
รสชาติจะหนึ่งดิ
อืม แต่ว่ามาต้ม
มันยังกินกันนี่มีกิน
มันเลยบ่เข้ากัน
เออ ไป
อืม แซ่บคัก ธรรมดากินตำบักหุ่งบ่หมดปานนี้นะ เพราะ เขากิน อืม
หมดแล้ว
บ่เหลือ ไปไปจามข้าวเดียวเมียกินหมดเลย
ไป <laughs> มาพี่น้องจ๋าไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า กินเบิดก่อนตะหน่อย